ฝากกดไลค์วิดีโอให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ รับนี่ไปหมัดมังกรเพลิงคำราม เฮ้ย สู้ไม่ได้ก็ดีก็ไม่สู้แล้วเว้ย ข้าไม่ยอมโดนเล่นงานง่ายๆหรอกเยอะแค่นี้ข้ารับได้อยู่แล้ว เฮ้ยโถ่เว้ยออกไปสักทีสิ ย่า เอ๊ะสวยแล้ว ฮะไม่ได้การละคุ้มครองจักรพรรดิ เล่นใหญ่รัชดาลัยสิจริงนะ เฮ้ย ชูเฉียง ฮะ ข้าอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ สรุปว่าข้าเป็นลูกน้องใครกันแน่เนี่ยเอานะอย่าบ่นนักเลยชูเฉียง ข้าเข้าใจสถานการณ์แล้วปรมาจารย์หยวนหาว นี่ พวกเจ้านะ เอ๊ะ นั่นมัน แรงกดดันมหาศาลนี่ จอมยุทธขั้นที่6เฮ้ยโถ่เว้ย เอ๊ะปรมาจารย์หยวนหาวอย่าบอกนะว่าท่านก็จะมายุ่งเรื่องของข้าด้วยอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่ใช่เช่นนั้นหรอกนายน้อยโจข้าเองแค่ไม่อยากโดนลูกหลงไปด้วยเท่านั้นเอง นี่ พอได้แล้วล่ะโจยู่ฉานเจ้าอยากต่อสู้กับข้าตัวต่อตัวมากนักใช่ไหม ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ย่อมได้ต่อจากนี้อีก3 เดือน เรามาประลองกัน นี่โจยู่ฉานสถานที่ในการประลองเจ้าเลือกมาได้เลย เอ๊ะไม่ได้นะหยุนเซียวเขาเป็นถึงจอมยุทธขั้นที่4ระดับ5ดาวเลยนะเจ้าทำเช่นนั้นไม่ได้หรอก <laughs> ดีเจ้าพูดออกมาแล้วนะถ้าอย่างนั้น3 เดือนต่อจากนี้เจอกันที่ลานประลองทองคำในอาณาจักรเพลิงภพค่ำข้ารับรองได้เลยเมื่อวันนั้นมาถึงเจ้าต้องคุกเข่าอ้อนวอนขอร้องชีวิตจากข้าอย่างแน่นอน <laughs> เอ๊ะนี่เจ้านะมองอะไรอย่างนั้นเหรอ และก็อีกอย่างที่สำคัญแม่นางคนนี้ถ้าเจ้าแพ้ข้าในการประลองเจ้าต้องยกนางให้กับข้า <laughs> น้อยนี่เจ้าพูดว่าอะไรนะ ช้าก่อนหยุนเซียง นี่ การประลองในครั้งนี้ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับลั่วหยุนเซียงเหตุใดเจ้าจึงเอานางมาเดิมพันเช่นนี้ <laughs> มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ไม่เข้าใจในชีวิตนี้ข้านะเคยเห็นผู้หญิงมามากมายนับครั้งไม่ถ้วนในสายตาของนางนั้นต่างเต็มไปด้วยความกังวลและความเป็นห่วงในตัวเจ้า ผู้ชายทั่วไปเพียงแค่มองก็น่าจะรู้แล้วว่านางน่ะกำลังชอบเจ้าอยู่ มีเพียงคนที่มีความสามารถเช่นข้าเท่านั้นจึงจะคู่ควรกับสาวงามเช่นนางไอ้คนหน้าตาอัปลักษณ์ไร้ความสามารถเช่นเจ้าน่ะจะคู่ควรกับนางได้อย่างไรกัน ฮะนี่เจ้า ว่ายังไงนะ <laughs> เอาแล้วข้าไม่เกี่ยวนะ ไปตายซะเถอะ เจ้านะเอ๊ะใจเย็นก่อนสิแม่นาง เฮ้ย วู่วามเสียจริง นี่เจ้านะ หยุดการต่อสู้แต่เพียงเท่านี้เถอะลานที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้ มันใกล้แทบจะพังลงแล้ว <laughs> มาสิแม่นาง มาสิข้าละชอบจริงๆ ผู้หญิงอารมณ์ร้อนเช่นนี้รอเธอเดี๋ยวข้านั้นจะจัดให้สาสมเลย <laughs> อีกไม่นานหรอกข้าทำให้เจ้าเชื่องเอง ถ้าอย่างนั้นพวกข้าขอตัวก่อนก็แล้วกัน เอ๋เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ นั่นมัน ของดีเลยนี่ มาหาพี่สิมา เอ๊ะ อะไรกัน ท่านพ่อช่วยข้าด้วย <laughs> อย่าดิ้นสิจ๊ะ ตอนนี้นะข้าไม่ได้แม่นางชุดแดงคนนั้น แต่ว่าข้าขอสาวสวยผู้นี้ก่อนก็แล้วกัน อย่างน้อยๆ ก็พอจะแก้ขัดได้บ้าง <laughs> เฮ้ยไม่เอา อย่าดิ้นมากนักสิ ในฐานะที่เจ้าเป็นถึงองค์หญิงของอาณาจักรแห่งนี้ คุณสมบัติของเจ้าอย่างน้อยๆ ก็น่าจะพอเป็นนางสนมของข้าได้อยู่ มากับข้าดีน้องสาว ข้าน่ะจะให้เจ้าเป็นนางสนมคนที่23ของข้าเอง หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้สารเลว นี่ไอ้หนูลนหาที่ตายถึงที่เลยนะแก เอ๊ะอะไรกันหลบการโจมตีของข้าได้อย่างนั้นเหรอ ชิเป็นไปได้อย่างไรกันนายน้อยโจระวัง เพลงดาบหลินหัว ไอ้โง่เอ้ยไม่ดูสารรูปของตัวเอง ถ้าตัวเจ้าโดนหาที่ตายก่อนถึงวันประลองมากนักถ้าอย่างนั้นข้าจัดให้เจ้าเอง <laughs> ปล่อยข้านะ เป็นเพียงแค่จอมยุทธขั้นที่2ระดับ3ดาวกล้าต่อกรกับข้าจอมยุทธขั้นที่4เลยอย่างนั้นเหรอตายซะเถอะแก ยา ฮะอะไรกันไอ้เจ้าบ้านี่มันไม่หลบการโจมตีของข้าเลยอย่างนั้นเหรอ โถ่เฮ้ยระยะแค่นี้หลบไม่พ้นแน่ไอ้สารเลวเอ้ยเอื้อ เฮ้ย ยังไม่จบหรอก ชินลู่เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว นี่ เจ้าคิดจะไปไหนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยโถ่เว้ยแค่คนเดียวข้าก็รับมือยากอยู่แล้ว นี่คุณชายโจช่วยตัวเองไปก่อนนะขอรับ แขนของข้า ไอ้สารเลวเฮ้ยอยากตายมากนักนะแก ก็ได้งั้นข้าจะเอาจริงแล้ว เฮ้ยนี่เจ้านะจะยืนมองไปถึงเมื่อไร รีบจัดการมันซะสิ ฮะ อะไรกัน หลินหง ฮึบ ย่าเออ เอ๊ะเอ๊ะ หยุนเซียว ช่วยข้าด้วย อือหือ สาวชุดแดงนี่ แจ่มซะไม่มี